สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สิเอาข่าวของ คนคอหวยมาแจ้งค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นลงให้อีกคลิปหนึ่งแล้วค่ะเป็นเลขวิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นลงให้มื้อเช้านี่ค่ะลงปุ๊บก็เอามาแจ้งข่าวให้เพื่อนๆได้เบิ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะ เลขวิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เลขวิ่งงวดประจำวันที่2เดือน5ปี64เนาะค่ะเลขวิ่งคนคอหวย เพิ่นลงให้มื้อเช้านี่ค่ะพี่น้องค่ะ เลขวิ่งแม่นๆงวดที่แล้ววิ่งเพิ่นก็เข้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อเลขวิ่งเพิ่นนี่เข้าตลอด นี่ค่ะคนคอหวยเนาะค่ะพี่น้องขยายให้เบิ่งคักๆวิ่งบนตัวเดียว9แล้วก็วิ่งล่างตัวเดียว1เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้เบิ่ง3แอดคือเก่าละค่ะ เอาให้ลงให้เบิ่งหลายกยานพี่น้องเวียนหัวไล่ตาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลคนคอหวยด้วยนะคะขออนุญาตนำ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันจ้าพี่น้อง1กับ9เด้อค่ะเลขวิ่งค่ะ ต่อไปเป็นของเลข บนแอดทอน เบิ่งตามสถิติของเพิ่นนี่ เพิ่นเฮ็ดย้อนหลังให้เนาะค่ะมันก็เข้าตรงๆ เข้า03เข้า38เข้า22เข้า70เข้า87งวดนี้ ให้มา4หางค่ะ4ตัวเลขบ่หลายตัวพี่น้อง มันบ่หลายหางมันไปชนกันกับ เลขของ คนคอหวยเบิ่งหนึ่งค่ะเนาะเลขวิ่งบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ9เขาก็จัดเลยค่ะ49กับ59 49กับ59แค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะเลขวิ่งบน แต่ว่าเลข ของเพิ่นมี4หางมี49 40แล้วก็59 50เลขบ่หลายตัว เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่น่าติดตามค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดทอนด้วยนะคะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปค่ะ โฉมงามตา งวดประจำวันที่2เดือนพฤษภาคมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โฉมงามตาก็มี48 49 58 59 78 79 88แล้วก็89 สำหรับ คนคอหวยในวิ่งเก้าก็จัดไปเลยค่ะ49 59ก็ไปชนกันกับแอดทอนบางหนึ่งหันค่ะพี่น้องค่ะ เลขชนกันหลายเจ้าค่ะพี่น้อง เลขชนกัน49 59เนาะค่ะพี่น้องเนาะ โฉมงามตาในงวดที่แล้วเพิ่นเขาทั้งล่างทั้งบนนะคะพี่น้อง งวดนี้ก็เลยนำมา ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะงวดที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะเขา65กับ87เนาะเขาทั้งล่างทั้งบน วันนี้ก็ขอให้เขาล่างเขาบนคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีมาให้ มาฝากมาตอนแค่นี้เนาะพี่น้อง เพื่อนๆจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจยายวันพาส่องเลขนำเลยเด้อค่ะ เพื่อสิมีกำลังใจหานำหาตัวเลขเด็ดๆตัวเลขแม่นๆมาฝากมาตอนอีกต่อ ค่ะพี่น้องค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อค่ะโรคโควิดกำลังระบาดค่ะพี่น้องค่ะ ไปใส่บ่ได้ก็นั่งเก็งเลขนั่งเก็งหวย มาฝากมาตอนเพื่อนๆนี่แหละค่ะโชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เจอกันคลิปใหม่จ้า